โย่ เราก็มาดูเด็กแคะหูกัน ตั้งกล้องเล็งโฟกัส ชัดละ ตอนนี้เราก็เริ่มแคะกันเลยนะ เจ็บต้องบอกเขานะ แต่ห้ามดึงหูหนีนะลูก แคะหูเด็กนี้ต้องใจเย็นกว่าผู้ใหญ่2เท่านะครับ แล้วก็ต้องทำให้เด็กไว้ใจ ข้อสำคัญเลย ห้ามเกร็งข้อมือเด็ดขาด ที่เห็นผมแงะนี่ผมใช้น้ำหนักของเครื่องมือนะครับ เป็นตัวแงะ แล้วผมก็วางราบไปกับผนังหูนะครับ เทคนิคเนี้ยมันจะเหมือน เราเป็นส่วนหนึ่งเลยครับของหูเครื่องมือ แล้วก็ค่อยแนบไป ข้อสำคัญนะครับ อย่าทำให้เด็กกลัว ต้องคุยกับเด็กให้รู้เรื่องก่อน เด็กนี้เพิ่งเท่าไหร่5 ขวบ 6 ขวบ โอ้แม่ ตอนนี้เขาจะเอาครีมเข้าไปดึงนะ ถ้าหนูเจ็บหนูบอกเขานะ แต่ห้ามดึงหูหนีนะลูก ตอนสำคัญแล้ว โอ้ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็นละขี้หูนะที่ผมจะดึงออกดู กันชัดๆโอ้แม่ ซ้ายขวา อย่าขาดตอนนะลูก โอเค โอเค ออกมาแล้วครับเห็นไหมครับคาหูเลย ใหญ่มากใหญ่เวอร์
ใหญ่เวอร์เลยยิ่งใหญ่
แต่
ว้าย
ยิ่งใหญ่กินไหมลูก กินเถอะ
ไม่
กินเถอะน่ากินจะตาย ตอนนี้เด็กร้องอยากจะกินขี้หูครับ ไม่อยากกิน ตอนนี้เขาจะแคะที่ส่วนที่เหลือต่อนะยิ่งใหญ่ห้ามหันไปหันมานะลูก มันจะมีเศษเล็กเศษน้อยอยู่นิดนึงนะ
ว้า
ดี ยิ่งใหญ่ดีมากเก่งครับเก่งเก่งเก่ง เก่งมาก เก่งมาก ตอนนี้ยิ่งใหญ่เขาจะเอาน้ำยาไปล้างขี้หูแล้วเขาจะหยอดลงไปน้ำยาจะไปถึงแก้วหูยิ่งใหญ่อย่าหนีมันนะลูกมันไม่เป็นไรนะเหมือนข้างนู้นนะที่เราทำอ่ะ ตอนนี้น้ำยาไปถึงแก้วหูแล้วไหมเราก็จะเอาเศษขี้หูอะไรออกให้หมดเลย พอมาเซลฟี่ขี้หูให้แม่มันดูแล้ว
ที่ จะ
ขี้จ๊ะทางเหนือนี่หมายถึงน่ากินครับ เฮ้ยไม่ใช่ เด็กหัวเราะตลกไม่เป็นเรื่องอีกแล้ว ตอนนี้ก็เราก็มาดูหน้าเด็กกันฟินๆเลย ดูใช่ไหม ดูว่าเป็นยังไง เราแคะขี้หูแล้วก็ดูว่าหน้าตอนเด็กฟินๆน่ะทำยังไง เทคนิคที่ควรใช้อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือตอนล้างเนี่ยเราต้องการอย่างแรกเลยน้ำยาละลายขี้หูเนี่ยจะไปช่วยดูดเอาขี้หูที่เป็นผงๆออกขณะเดียวกันขี้หูแฉะที่ติดอยู่ในเป็นโคลนเนี่ยก็จะถูกซับดึงออกมากับสำลีที่เราทำ ข้อสำคัญที่สุดก็คือสำลีที่เราทำ จะต้องทำปลายอย่างนี้ อย่าเพิ่งตัวเองไม่เกี่ยวเขาอธิบายให้คนทั้งบ้าน <laughs> ตัวเองจะดูด้วยก็ได้เดี๋ยวเขาเดี๋ยวให้ดู ทำปลายให้มันแหลมอย่างนี้แล้วเราแค่ไปซับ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  แล้วที่ขี้หูมันเป็นผงๆมันก็จะติดมากับอีเนี่ยเป็นเล็กๆๆๆออกมาที่ติดกับสำลีมันเป็นหลักการออสโมซิสง่ายๆ10แล้วเราก็ทิ้งไป แต่ถ้าลูกค้าไม่เห็นเราก็แอบกินเลยเพราะว่าขี้หูกินได้ <laughs> ก็เด็กยังเคยแอบกินขี้มูกเลยตัวเองเคยกินไหมขี้มูกอ่ะโอ้ยหวานจะตายหรือว่าของตัวเองเค็ม ไม่หวานเหรอ ของตัวเองเค็มเหรอขี้หูเนี่ยหวานอมเปรี้ยว เชื่อไหม
ไม่อ่ะ
ไม่เชื่อเหรอลองชิมดูสิอยู่อ่ะเอามือหยิบเลยแล้วลองชิมดู ถ้ามันไม่เค็มบ้าเลยมันหวานอมเปรี้ยวถ้าไม่หวานอมเปรี้ยวเขาให้กระทืบเลย
เค็มปี
เชื่อเขาดิสุดยอดเลยนะจะบอกให้
กระทืบไปรองเท้าหรือกระทืบไปเท้า
นั่นแหละ นี่ไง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  ทำปลายอย่างเงี้ยเห็นไหม ปลายอย่างเงี้ยพอโดนแก้วหูมันจะไม่เจ็บตอนนี้มันจะเข้าไปถึงแก้วหูแล้วนะ ถึงแล้วใช่ไหม ไม่เจ็บนะเจ็บต้องบอกเขาแต่ห้ามดึงหูหนีนะลูกโอเค สบายไหม ชอบใช่ไหม อยู่บ้านแม่ปั่นให้ไหม
ไม่
ทำไมแม่ทำเจ็บเหรอ ถ้าแม่ถามทำไมมีคิ้ว
แม่ไม่มีสำลี
เกี่ยวด้วยวะ แม่มีข้าวต้มบัตรนี่ลูก สำลีแม่ต้องล้างหน้าอยู่แล้วไม่ใช่เหรอแม่ต้องแต่งหน้าแม่ก็ต้องมีสำลีล้างหน้าสิลูก หรือว่าแม่ทำไม่เป็น
ไม่เป็น
อ๋อเหรอ ตอนนี้โล่งหูแล้วใช่ไหมลูก ตอนนี้หมดแล้วทุกอย่างก็จบเพียงเท่านี้อ๋อ ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดแชร์ให้หน่อยนะครับผมเหลืออีก50การติดตามเท่านั้นก็จะหาสตางค์ได้แล้วจะได้มีกำลังใจครับเผื่อไว้ว่าเป็นแบบหากินได้ตอนแก่ <laughs> เดี๋ยวเราเอาเสี่ยวมี่ไปถ่ายข้างในนะว่ามันสะอาดยังไงนะโอเคนะ
โอเค โอเค